ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง มื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยกับเขาป่าคือเก่าพี่น้อง เขามาเลาะเบิงเห็ดมานำเบิงเห็ดพี่น้อง สิพ่อสิมานเห็ดหยังแน่มื้อนี้เขาป่าไก่พี่น้อง จุดแรกก็คือป่าตลาดเห็ดเนาะพี่น้อง จุดแรกก็คือป่าตลาดเห็ดสิพ่อสิมานเห็ดหยังแน่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ สิมีเห็ดออกเห็ดเกิดบ่พี่น้องก็ขอให้พี่น้องเขาเบิ่งเขาส้มเขาลุ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่อยากเข้ามาหาเห็ดกะ เบิ่งซะก่อนพี่น้องว่าพ่อเตยแม่เตยได้เห็ดหยังแน่ คันพ่อมาพ่อได้เก็บแม่เตยพ่อเตยก็สิบอกเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดดอกเห็ดหยังออกหรือบ่ออก แม่เตยก็สิบอกอีกเนาะค่ะเนาะจึงคอยมาจึงคอยมาเก็บ พอให้พี่น้องได้มาเก็บเห็ดเก็บอัน เก็บเห็ดน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ก็มาลุ้นมาส้มเบิงเนาะค่ะเนาะว่าสิพ่อสิมานบ่เนาะค่ะเนาะ มามาพ่อเตยเก็บเห็ดกอบาดนี้ดอกแหลกแหกมัน
อ่า ได้แหกมาเด้อพี่น้องเอ้ยฝนจีนติดหลังเพิ่นขนาดเลยฝนแห้งพี่น้องเมื่อวานนี่
ฝน ฝนตกคักเนาะ
เอ้ยมาดอกงามคักแท้พี่น้องบ้าน
งามแฮง นั่งเห็ดจุโพ
ฝนตกคัก
อยู่ดอกเดียว
มีดอกเดียวหมู่เพิ่นไปทางใดบ่พี่น้อง เอ้ยดอกงามแฮง
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
ยังหลงเหลืออยู่
ยังหลง ยังหลงเหลือให้เก็บอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งบัดนี้พี่น้องดอกที่สอง
ผึ่งนิดหน่อย
เบิ่งดอกหน่อยๆเพิ่นเด้อพี่น้องมันเป็นจั่งใดทางท้องมัน
อืม
ทางท้องเพิ่นสิเป็นจั่งสี่พี่น้องดอกหน่อยเพิ่นเฮ็ดผึ่งนิดหน่อย เออมาหมานเห็ดละโงกขาวแล้วเด้อพี่น้อง
ละโงกขาวกำลังงามๆพี่น้องไข่
มองเคยเก็บเนาะพ่อเตย
มองเก็บรอบก่อนๆมีแต่ดอกมุกๆแหละพี่น้อง ดอกไข่
เพิ่นยังออกให้เก็บอีกอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยไข่ใหญ่ไข่งามแฮง
ไข่งามแฮงพี่น้อง
ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง สองไข่ก็สองจูม เห็ดหมู่เดียวแหละพี่น้อง เห็ดกลุ่มเดียว ผลอีกสองบาน สองไข่สองจูมสองบาน มีแต่สองกับสองพี่น้อง
บ้านมันคือจะเอาบ่ได้ดอกพี่น้องเฒ่าเลย
เฮ็ดกลุ่ม ตัวนี้ให้เพิ่นเป็นเสือซะอันนี้ลงเออเอาไปตองกบบาน นั่นละให้เพิ่นเป็นเสืออยู่หัน ค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็ มาพ่อเห็ดถ่านเด้อพี่น้องบานเห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง กำลังออกพี่น้อง
แม่นเบิดเป็นแผ่นเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังออกอัน สิอยู่ป่าตลาดเห็ดพี่น้อง ป่าตลาดเห็ดเห็ดถ่านใหญ่กำลังเริ่มออกพี่น้อง วังหันเห็นอยู่พี่น้องแต่ก็บ่หลาย แต่ว่ารอบนี้เห็นเพิ่นออกหลายพี่น้อง แม่เตยก็เลยอยากให้เบิ่งพี่น้องนี่แม่นเมิดอโลดนี่ กำลังดอกหน่อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเตยแม่เตยผู้เพิ่นอยากเก็บเห็ดถ่านพี่น้อง
โอ้ย
ป่าตลาดเห็ดนี่ เคลียร์ไปก็เห็นอยู่พี่น้อง
โอ้ ยแม่นเบิด
เคลียร์ไปก็เห็นแน่อยู่พี่น้องแต่ว่า แม่เตยพ่อเตยสิเก็บ บ่อยากเคลียร์ปานใดพี่น้องมันกำลังดอกน้อยๆพี่น้องนี่แม่นเมิดนี่ กำลังเริ่มผู้มาเฮ็ดถ่านเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็แม่นพี่น้องนะ กำลังเริ่มพี่น้องเฮ็ดถ่านกำลังเริ่มออก คันสิเก็บเฮ็ดถ่านก็คือสิ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง แถวป่าตลาดเฮ็ดเนาะพ่อเตย
แม่นกำลังเริ่มเห็นพี่น้องกะจักสิซ้ำใดล่ะเพราะแน่ใจคือกันแต่ว่า ก็ยังที่หนาๆก็หลอบบางหันอยู่
มันออกนะกลัวมือเฮาเก็บมือนั่นอยู่
มามาระวังเหยียบเด้อข้างพุ่นแม่นเบิดเด้อเป็นดานอยู่
อืม อืม เฮ็ดถ่านใหญ่พี่น้อง
เฮ็ดถ่านใหญ่เด้อเฮ็ดถ่านเนื้อพี่น้อง
ถ่านเนื้อถ่านใหญ่ มีแต่ดอกงามๆตุปุติปิ
มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง ถ่านใหญ่มื้อนี้ ตุปูตีปีอยู่พี่น้องย่านสิได้เปิดแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้เหยียบได้เถ่าทางหลัง
อืมโหอยู่ดอก อย่าเพิ่นย่านแต่เหยียบเนาะ คันดอกบ่เห็นใบตองปกก็สิเหยียบแน่คือว่าแหละ
โอ้
<laughs> ขอ กันระวังอยู่ต้องบ่ให้ยืนก็จักสิอยู่ให้อยู่หม้องใดจุดใดเนาะ
แม่นเบิดเป็น
มันก็แม่นหมดละเนาะ
ที่สิได้เคลียร์แล้วซ้ำนี่ที่พอดีงามเนาะพี่น้อง
พอดีงามๆเลยตุ
สิได้เคลียร์เอาล่ะพี่น้องเปิดเอาละมันหนา อืม แม่นเบิดตัว สิได้เปิดหาล่ะพี่น้อง มันออกคือๆอยู่ รอบก่อนนี่มาพ่อสิบกว่าดอกบานๆพี่น้องแถวนี่ แต่ว่ามื้อนี้อุ้ย
มื้อนี้หลายเนาะ
คันมันออกจักทีมันคือมันเคยออกหมดพี่น้อง แถวป่าตลาดเฮ็ดว่ามันค่ายแน่อยู่พี่น้องเฮ็ดทานเด้อ เอฟ ซี ผู้มาเฮ็ดทานเด้อบานเนี่ย เริ่มเห็นแล้วล่ะพี่น้อง
ก็มาเก็บได้เนาะ
พอดีมื้อนี้งามเลยพี่น้อง
พอดีงามๆ
ตุปูติปิเลยพี่น้อง
เบิ่งดอกนะน้อยๆพี่น้อง
นั่งดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง
นี่ตัวนี้พอดีเลย
นี่รุ่นนี้งามพอดีเลยพี่น้อง ก็พอดีเบิดนั่นล่ะล่ะงามแฮง
เออ
ใหญ่กว่านี้หลายเพิ่นก็ อันนี้พี่น้อง เฮ็ดทานเนื้อเด้อพี่น้อง ดอก มุกๆ
เฮ็ดทานเริ่มออกเฮ็ดแนวอื่นก็สิออกคือกันแหละพี่น้องบาดนี้เริ่มแล้ว อื้อออกหลาย เฮ็ดดอกเฮ็ดทานเริ่มเห็นเริ่มออกไปเรื่อย ดอกน้อยๆตะเอแตะแอะอยู่ พี่น้องมานี่เคลียร์มวนขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แม่นบ่นี่
เบิดล่ะ คันแต่ขี้เคียม่วนแหละพี่น้องเอ้ยหน่อยๆพอดี งามๆ
แถวนี่ค่ะเพิ่นออกออกเป็นดงไปเลยเนาะพอเตย
ในนี่เพิ่นเคยออกเพิ่นออกคากอีหลีพี่น้องในนี่ ออกบ่แม่นซ้ำหนึ่งเด้อพี่น้องแค่ในนี่เพิ่นได้ออก เฮ็ดทานเด้อพี่น้องเด้
เฮ็ดทานออกแล้ว
องามๆเลยพี่น้อง
กำลังกระจี้พี่น้อง
เออ กระจ้างกระจีเปิดเอาพี่น้องเอ้ย งามๆเด้อเห็ดถ่านบาดนี้
แม่เตยพ่อเตยคันรุ่นนี่เอาอยู่พี่น้อง <laughs> คันรุ่นบ้านนั้นแม่เตยบ่เอา <laughs> กำลังตุติ
ตูตีไอ้พี่น้องบาด งามๆ
ออกหนากว่าเก่าพี่น้องออกหลายกว่าเก่า
ออกหนาก็รอบบางหันอยู่พี่น้อง เอาละจักสิเป็ดส่งได้ล่ะเบิ่งรุ่นไปนำกันยาวๆเด้อพี่น้อง
มื้อนี้สิมานเฮ็ดหยังพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าตลาดเฮ็ดก่อนก็มาตำเอาเฮ็ดทานพี่น้องแต่เฮ็ดละโงก แล้วก็มาตำเฮ็ดทานพี่น้องพอได้เล่ม ป่าตลาดเฮ็ด
เฮ็ดทานจังๆโลดล่ะพี่น้อง
นี่แต่งามๆ
แต่งามๆตูตีอยู่พี่น้อง
เมื่อท่านมีบานกำลังกำลังดูนตองขึ้นเนาะ
ล่างทุนตอง
มีบานสองสามดอกพี่น้อง กำลังดูนตองขึ้นกำลังเห็นเพิ่น มามานเฮ็ดผึ่งดำพี่น้อง ดอกงามงาม สิพ่อโมเพิ่นบ่ล่ะพี่น้องนี่
มุกมุกพี่น้องเล่มไปเรื่อยล่ะพี่น้อง
ดอกมก หมานหมานพี่น้อง ผึ่งดำพี่น้องน้อง เว้าก็เว้าผิดเลย <laughs> ดอกน้อยๆพี่น้องเลย มามาพ่อเตยมาเก็บนี่เพิ่นนอนทาแล้วนี่ เอ็ดเลดเลยเพิ่นเมื่อยยืนละ เฮ็ดผึ่งเลือดผึ่งขาลายละพี่น้องนี่
สองติงเพิ่นบ่
นอนทาเนี่ย <laughs> งามงามเลย เพิ่นขานยืนเพิ่น บานหนึ่งพี่น้อง
บานหนึ่งพี่น้องบานหนึ่ง
บ่ได้มาว่านนี่
ว่านบ่ได้มามาพ้อบานเพิ่นพี่น้อง
เอาบานก็เอาตัว
บานเก่าพี่น้องเฮ็ดช่วงเฮ็ดอืด
อ้าวผึ่งเลือดผึ่งขาลายงามงามพี่น้อง
งามๆสวยๆเลยพี่น้องงามๆสวยๆ
ยังได้เล่มอยู่เด้อเฮ็ดผึ่งก็ได้พี่น้อง
เล่มไปเรื่อยล่ะพี่น้อง
ยังได้เก็บอยู่ เหลือดอกเดียวพี่น้อง บ่เฒ่า <laughs> บ่ได้มา
เท่าเบิดพี่น้อง้
เฮ ย เฒ่าเบิดเลยสามสี่ดอกตุบสูบอยู่
แต่ดอกมันงามสำนะ
เฮ้ยดอกใหญ่ได้ในนี่เฮ็ดผึ่งเลือดผึ่งขาลาย พี่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง
สุดๆๆๆ
ตุบสูบอยู่พี่น้องเอ้ยเฒ่าเบิดพู เงาสำหน้าพี่น้องมองเพิ่นเฒ่านี่ เป็นเงาบานนี้มาเก็บงามๆเลยสองดอก
อืมสองดอกมุก
ผึ่งเลือด ผึ่งขาลายพี่น้อง
ๆคันมุกๆจังสิคืออยู่พี่น้อง เขาเตยมาของมุกๆจังสิละ
ของหน่อยๆติ้มๆ พอดีงามๆตัวออยู่
นี่แม่เฒ่า เห็นตับหนึ่งแล้วพี่น้องตับงัวตับควาย ย่างจนว่าชั่วสิพ้อตับหนึ่ง
ตับควายเฮ็ดผึ่งขาลายพี่น้องเฮ็ด ผึ่งเลือดแล้วพี่น้องงามๆ
อยู่ตุ้มๆนี่สิก็ไข่อยู่พี่น้อง
เห็นไปเรื่อยเนาะ อีกดอกนึง พอจังสีก็ไข่ได้ละพี่น้องดอกงามๆเนี่ย มาหอดปลาเฮ็ดผึ่งอีตันพี่น้อง ทางฝั่งห้วยละเมิดเนาะ ฝนตกแห้งพี่น้องดินติดหลังเพิ่น
ฝนแห้งขนาดพี่น้อง เออ
เก็บไปเรื่อยละพี่น้องมองละดอกสองดอก ดอกน้อยๆงามๆ เห็ดผึ่งอีตันพี่น้อง
งานเล่มพี่น้องงานเล่ม
ดอกงามๆสองดอก
เล่มไปเรื่อยเลยพี่น้อง
เอาอีกดอกนึง กำลังพอดีงามๆเลยพี่น้อง
กำลังงามๆพี่น้องกำลังงาม
อ่ะพี่น้องอีกดอก งามๆ
งามๆคือเก่าล่ะพี่น้อง
อ้าวสามดอกบานนี้พี่น้อง งามงาม
งามๆพี่น้องงามๆอามดอกจุ่มอยู่น้ำกันล่ะพี่น้อง
สามดอก เก็บเก็บบานนี้ สามดอกงามๆเลยบานนี้
งามๆพี่น้องงามๆ
เขาปลาเฮ็ด ผึ่งเฮ็ดละโงกก็จนเมื่อยพี่น้อง เห็นได้เก็บเฮ็ดผึ่งร่วมกับมองละดอกสองดอกพี่น้อง มานำเฮ็ดผึ่งอีตันบานนี้พี่น้อง
สั่นกันห่างๆล่ะพี่น้องมองกันกันหน่อย
อีตันก็ออกห้าง พอได้เล่มไป มามาเก็บบานนี้นอนเอฟเลดอยู่บาน
โอ้คือนอนเอเลดอ่ะ สู้สู้โอ้นอนเอเลดเลยพี่น้อง
ดอก
ดอกงามซ้ำ
ดอกงามซ้ำลูกขึ้นบ่ได้ ไหมเตะคอบ่ได้ <laughs> ไหมเต็งคอไว้พี่น้อง เก็บไปเรื่อยพี่น้อง
เล่มหน้าเล่มหลังปะนี่นะพี่น้องเพราะได้คลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่ง
เมื่อยก็สู้พี่น้อง
เมื่อยก็สู้แล้วพี่น้องเฮ็ดจังได๋ล่ะมันได้สู้แล้ว
ซอยเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้อง สำหรับพ่อเตยแม่เตยป่าแตกนี่ สู่เบิ้งพี่น้อง มันสิเป็นไปจังได พี่น้องมาเขาป่าเฮ็ดผึ่งสมเด้อบัดนี้พี่น้อง
เฮ็ดเผือกสมงามๆพี่น้อง
เฮ็ดผึ่งติ๋วละพี่น้อง
เออเผือกติ้ว งามๆพี่น้องงามๆ
โอ้ย
เออ
มันเคยออกเป็นเงาเป็นเงาเด้อแถวนี่ อ้าว มีแต่ดอกงามๆ
งามๆพี่น้อง เออ งามแม่พี่น้องงามแม่
นี่ดอกหนึ่งบาทเอ้ย
งามๆเลยพี่น้อง อืม
อ้าว
งามๆพี่น้องเออ
ได้หลายดอกแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดเพิ่งสม ว่าแม่นพี่น้องเพิ่นเก็บเบิดล่ะก็ยังไข่อยู่เพิ่นจงไว้ให้อยู่ เจ้าของเพิ่นแฮงมาเฝ้าคู่มือ
งามๆพี่น้อง เจ้าของเพิ่นเผลอเพิ่งมือนี่พี่น้อง
ก็เลยเป็นที่ของพ่อเตย อ้าวบาน มามานเฮ็ดเพิ่งสมเลยพี่น้อง
เออ หมานหมานเฮ็ดเพิ่งชมเลยเด้อพี่น้องบ้าน พี่ของพ่อเตยละบ้าน
ดอกเนาะ
ดอกบูรูอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ เฮ็ดเพิ่งติ้ว
งามงามเลย
งามๆเลยพี่น้อง
ดอกนึงดอกนึง
เฮ้อลี่พี่น้องพี่มันคือเพิ่นลี่พี่น้อง
นี่ไม่เงาหญ้า
ลี่ก็เอาเพิ่นคือเก่าละพี่น้อง
งามงาม เอาอีกสามดอกนอนเอดเลดอัดลาด
อีกสามพี่น้องเอ้ยนอนเอดเลดอยู่เคียบังหันพี่น้อง ดอก
ตัวนี้เอาได้บ่
ดอกนี้เอาได้บ่นี่เอาบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้
บ่เป็นเสเพิ่นกิน
เจ้าของมันแบ่ง
เอาได้สองดอกกับพ่อแห้ง
ได้สองก็เอาตัวสองงามๆพี่น้อง
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สรุปคลิปเนาะค่ะเนาะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมของต้นเดือนเนาะค่ะเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง มื้อนี้นักล่าเฮ็ดพ่อเตยแม่เตยก็เขาป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง เลาะเบิงน้ำปลาน้ำดงไปพี่น้องเขาป่าเฮ็ด ว่าเฮ็ดสิออกก็ยังเงียบอยู่พี่น้อง เฮ็ดดอกเฮ็ดหลังแหล่ก็เงียบกริบเลยพี่น้อง เลาะจนเมื่อยล่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้ออื่นแม่เตยพ่อเตยสิไปแจ้ใดผู้บานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เหงาล่ะพี่น้อง เขาป่าเฮ็ดอีตันซ้ายหวยละเมิดก็ได้กุ้มหนึ่งพี่น้อง รอบเช้าก็เขาป่าตลาดเฮ็ดก็ได้เฮ็ด ทานพี่น้องเฮ็ดทานใหญ่ ก็พ่อกุ้มหนึ่งพี่น้องอยู่ป่าตลาดเฮ็ด ก็เฮ็ดละโงก กะ หาหกดอกแล้วพี่น้องเห็ดละโงกตั้งแต่ต้นคลิปที่เก็บไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดเครื่องตาพี่น้อง มื้อนี้บ่ผ่านพี่น้อง มานำเห็ดดอกก็เงียบ เห็ดขาวดินก็เงียบพี่น้อง ย่างจนเมื่อยก็บ่ได้ดอกหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ได้เห็ดเครื่องตา ถือว่าบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะสำหรับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดให้กำลังใจพ่อเตยแม่เตยนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ